นะครับผู้ดำเนินรายการคปททอล์กวันนี้นะครับดร.อรุณรัตน์ไกรลาศศิริครับ
ค่ะค่ะขอขอบคุณคุณกฤษนะคะจากเวทีคปทเรานะคะค่ะและก่อนที่จะร่วมเสวนาทุกวันนะคะในเวลาประมาณ 17 นาฬิกาของทุกๆวันค่ะเราก็จะมาร่วมร้องเพลงกันนะคะซึ่งวันนี้ค่ะบทเพลงที่เราจะนำเสนอก็คือหัวใจคุณธรรมค่ะขออนุญาตเรียนเชิญคุณอาจารย์หมอเขียวนะคะดร.ใจเพชรกล้าจนค่ะกล่าวถึงเนื้อหาในบทเพลงค่ะเรียนเชิญท่านอาจารย์ค่ะ
บทเพลงหัวใจคุณธรรมนั้นเป็นบทเพลงที่พูดถึง คุณงามความดีของจิตวิญญาณของคนนะ ที่มุ่งที่จะให้เกิดสิ่งที่ดีที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมนั้นนะจิตวิญญาณของเขานั้นจะอยู่เหนือเงิน นะอยู่เหนือโลกธรรมต่างๆนะเพราะงั้นก็ทำให้ชีวิตของเขานั้นนะชีวิตของผู้นั้นผู้นั้นสามารถทำสิ่งที่ดีงามได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด คำว่าอยู่เหนือเงินนั้นก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่ใช้เงินหนึ่งจะไม่ใช้ก็ได้สองจะใช้ก็ไม่ใช่เป็นทาสเงินแต่ใช้เงินให้เป็นประโยชน์ได้ ด้วยปัญญานะมีไม่มีก็ได้คำว่าอยู่เหนือเงินก็คือมีไม่มีก็ได้ไม่มีก็อยู่รอดได้ช่วยเหลือผู้คนได้มีก็ใช้อย่างเป็นประโยชน์อย่างประโยชน์สูงประหยัดสุดได้ นะเรามาฟังเพลงหัวใจคุณธรรมกัน มาร่วมกันร้องกันได้เลยครับ
เหนือฟ้า มีฟ้ากว้าง เหนือเส้นทาง มีจุดหมาย เหนือตายนั้นไม่ตายเหนือจุดหมายนั้นไม่มี เหนือทุกข์ ไม่ทุกข์กว่า เหนือเงินตรา คือความดี เหนือชี พที่ยอมพลี คือสั
คือสัง
งคม อุดมการณ์ เป็นถ้อยคำของนักปราชญ์ผู้ฉลาด สร้างวิญญาณ ดวงจิต มุ่งสืบสานกอบก่อการเพื่อมวลชน ชีวิต อันแสนประเสริฐสุดล้ำเลิศ นั้นคือคนสร้างคุณค่าประโยชน์ล้น เพื่อพ้องชน ได้สุข เย็น เป็นผู้ น่าบูชา เชิดชูค่า ว่างามเด่น ถากทางทางลำเค็ญ ให้คนเห็น เส้นทางธรรม ให้คนเห็น เส้นทางธรรม คนดี ที่ดีแท้ๆจะเป็นคนที่มีความมุ่งมั่น นะที่จะแก้ปัญหาความเดือดร้อนความเลวร้ายในสังคม และก็มุ่งมั่นที่จะสร้างสรรค์สิ่งที่ดีที่เป็นประโยชน์ต่อคนในสังคม โดยที่ ไม่ ถูก ข่มเหงโดยอำนาจเงินแม้แต่อำนาจความตายอยู่เหนือเงินอยู่เหนือความตาย เหนือฟ้า มีฟ้ากว้างเหนือเส้นทาง มี จุดหมาย
ยเหนือตายนั้นไม่ตาย เหนือจุดหมายนั้นไม่มี เหนือทุกข์ ไม่ทุกข์กว่า เหนือเงินตรา คือความดี เหนือชีพที่ยอมพลี คือสังคม อุดมการณ์ เหนือชีพที่ยอมพลี คือสังคม อุดมการณ์ นี่คือคนที่มีหัวใจคุณธรรมนะเป็นคนดีที่ดีแท้ๆที่จะนำความอยู่เย็นเป็นสุขมาสู่ทุกๆชีวิตนะยิ่งคนดีแบบนี้มีมากเท่าใดเท่าใดนะประเทศไทยของเราสังคมของเราโลกของเราก็จะอยู่เย็นเป็นสุขมากเท่านั้นเท่านั้น นะมวลชนคนดีพร้อมไหมพร้อม พร้อมไหมพร้อม พร้อมไหมพร้อม รวมพลังคนดี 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 คิดดีพูดดีทำดีเสนอดีสลายอัตตาสามัคคีนิพาสุขเย้ ขอบคุณทุกท่านครับ